ครั้งก่อนเราคุยกันไปแล้ว นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านสัญลักษณ์ความหยาบผิวแบบเดิมตอนนี้มาดูเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัญลักษณ์แบบเดิมอีกนะครับ ถ้าเราเจอ พบสัญลักษณ์นะครับในแบบงานแบบนี้ครั้งก่อนเราคุยกันแล้วว่าต้องการ ผิวงานผิวตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นผิวที่ละเอียด ไม่มากนักนะผิวละเอียดไม่มากมองเห็นลายเส้นได้ ตอนนี้ถ้าเกิดเรามีสัญลักษณ์มีตัวอักษรเขียนว่าตรงนี้ นะครับ ถ้าในแบบงานเขียนไว้อย่างนี้เขียนว่า milling นะครับหมายความว่าผิวงานตรงนี้ต้องการเป็นผิวสองฟันและให้ขึ้นรูปด้วยกระบวนการ milling กระบวนการ milling ก็คือกระบวนการงานกัดนั่นเองนะครับ ต่อไปถ้าผมเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเป็นผิวสามเหลี่ยมนะครับ ไปเป็นสามสามเหลี่ยมซึ่งเป็นผิวละเอียดและในแบบงานเขียนไว้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว G ตัว G ย่อมาจาก gliding นะครับจะหมายความว่าต้องผิวด้านบนตรงนี้ต้องการทำเป็นผิวละเอียดและบังคับให้ขึ้นรูปด้วยกระบวนการ เจียระไนนะครับเจียระไนก็คืองาน gliding นั่นเองหรือบางทีก็อาจจะเขียนด้วยแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับบางแบบอาจจะเขียนมาแบบนี้เขียนให้ชัดเจนขึ้นว่า ต้องการให้ขึ้นรูปด้วยกระบวนการ เจียระไน นะครับก็ที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับก็เป็น สัญลักษณ์งานการอ่านแบบการอ่านแบบสัญลักษณ์ความหยาบผิวที่มี กระบวนการผลิตกำกับอยู่ซึ่งกระบวนการผลิตนี้ก็จะกำกับอยู่ที่ เหนือสามเหลี่ยม เหนือสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่กำหนดอยู่ในแบบงานนั่นเอง